สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขาเหมือนเดิมครับ เดินชมหินชมผาชมนกชมไม้ อันนี้คือต้นอ้อยช้างครับ ต้นอ้อยช้างจะเป็นต้นไม้ขนาดกลางๆ ลักษณะเปลือกจะเป็นสีเทาแกมเหลือง จะเป็นไม้ยืนต้นชนิดประเภท ไม้เนื้ออ่อนครับ เปลือกลำต้นจะเป็นแบบเขาเรียกเป็นริ้วเป็นคลื่นตวัดไปตวัดมา อันนี้ตามข้อมูลกับว่ายอดอ่อน กินเป็นผักได้ครับจะมีรสออกเปรี้ยวๆหน่อย ไม้ก็จะเป็นไม้เนื้ออ่อน แต่ก็สามารถเอาไปปลูกสร้าง ที่อยู่อาศัยหรือว่า ปลูกสร้าง เล้าไก่ แต่ว่าต้องอยู่ในร่มครับ ส่วนสรรพคุณทางสมุนไพรนี่ก็บอกว่า เปลือก ช่วยรักษาแผล แล้วก็รักษาอาการปวดฟันได้ แล้วก็บำรุงธาตุ ส่วนส่วนแก่นหรือว่าเนื้อไม้ มีรสหวาน ส่วนมากก็จะนำไป ทำเป็นเขาเรียก ยาปรุงแต่งรสนะครับ บางข้อมูลก็ระบุว่า ผู้แก่ผู้เฒ่าในสมัยก่อนก็ใช้เปลือกนะครับ เปลือกเยื่อเปลือกด้านในเนี่ยเอาไปส่างส่างเป็นฝอยเคี้ยวกินกับหมากพลูได้ ช้างก็ชอบกินครับ เพราะว่าเปลือกนี่จะมีรสหวาน ช้างจะเอางาแทงแล้วก็แซะแซะลอกเปลือกออกมาแล้วก็กิน เขาก็เลยเรียกกันว่าอ้อยช้าง อันนี้ว่าไปตามข้อมูลนะครับ แต่ผมไม่เคยเห็นลูก ลูกจริงๆไม่เคยเห็น เคยเห็นแต่ในรูปภาพ ลูกจะออกเป็นพวง พอสุกแล้วก็จะมี สีส้มหรือว่าสีแดงนะครับ แต่คนจะกินได้หรือเปล่าอันนี้ข้อมูลไม่ได้ระบุไว้ครับ ระบุไว้แต่เรื่องสรรพคุณของ ทางสมุนไพรว่าเปลือกเนี่ยรักษาแผล แล้วก็รักษาการปวดฟันบำรุงธาตุ ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมนะครับต้นอ้อยช้าง ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ